สีเหลือง
오.
Popping Star สับปะรด
เป็ด
นิกิลิป รสมะม่วง
ทาสหวาน
เหนียวจังเหนียวจัง สปริงเกิล
아, 아, 아. 음!
ไก่ เลมอน มินเนี่ยนปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
오.
โทษฐาน
มะม่วงมะม่วง
มะม่วง มะม่วง
มะม่วง มะม่วงฟิลิปปินส์
ฉันไม่ได้ไปที่นั่น
ลูกเจี๊ยบ มาร์ชเมลโล่
ทวิสเลอร์ กาแล็กซี่
ลูกตา อร่อยนะ มันเปรี้ยวจริงๆลูกอม
พวกเนิร์ด ปากกระเป๋าก็ยิ่งฉุบ ป๊อกกี้ป๊อกกี้ เยลลี่เยลลี่
아.
อ่ะเปรี้ยวสุดๆไม่นะ ฮาริโบ
เยลลี่แท่ง
바이바이.